มันต่ำเนี่ยการสึกหรอจะน้อยลง
ครับ
แล้วการถ้าเรามาใช้ตรงนี้เนี่ยมันจะประหยัด เอ็น จี วี แล้วประหยัดเงินของชาตินี่เป็น เป็นล้านล้านบาท
เป็นล้านล้านนะครับ
ที่ เป็นล้านล้านบาทที่เราจะต้องนำไอ้พวก
อ่า
เครื่องดีเซลเบนซินเข้ามานะเพราะเรานี่คนไทยเองเนี่ย
ฮะ ครับครับ ครับ
เราน่าจะสนับสนุนกัน
ครับ
นะทีนี้ว่าคนไทยเองเนี่ยเราไม่สนับสนุนจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยไปที่ น้อยอกน้อยใจนะฮะ
ครับ
ไปอยู่ต่างประเทศนะไปผลิตเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยคอมพิวเตอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆเนี่ย
ครับ รวมทั้งเครื่องบินด้วยนะครับ
ฝี เครื่องบินด้วยฝีมือคนไทยนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะเกิดจากความน้อยใจจาก ประเทศไทยที่ไม่มีการสนับสนุนอ่าเพราะว่าคนไทยเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนฉลาดนะมีความ
ครับ ครับ
เฉลียวฉลาดมากแต่ว่าขาดการสนับสนุนจาก
ขาดโอกาสนะครับขาด
ขาดโอกาสจากการสนับสนุนในในส่วนงานต่างๆนะขอขอเจริญพร
ขาดโอกาส ฮะฮะ ครับ ครับก็ตัวผมเองนะครับก็ถือว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งนะครับที่ รู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจนะครับที่ นอกจากภาครัฐไม่ได้สนับสนุนแล้วนะครับ ผมเองนะครับช่วง หลายปีที่ผ่านมานะครับมีบริษัททานยูโรเปียนนะครับที่ ทำโลจิสติกในกลุ่มยุโรปนะครับก็สนใจที่จะมา ทำในกลุ่มของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้สิบประเทศของเรานะครับทางด้านโลจิสติกนั้นนะครับ ฝรั่งก็ ทุ่มเทนะครับแล้วก็มามองที่จะมา ขนส่งสินค้านะครับในการเชื่อมโยงทั้งเรือทั้งรถนะครับและก็ เอ็น จี วี Development ปัจจุบันนี้นะครับก็นอกจากที่จะทำเรือแล้วก็ยังก้าวสู่การทำ marine นะครับในเรื่องของเรือบรรทุกสินค้าของ เอส ซี Marine นะครับซึ่ง บริษัท เอส ซี Marine นั้นนะครับก็มีท่าอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์นะครับเป็นท่า ของเอกชนนะครับซึ่ง บริษัท เอส ซี Marine นั้นมีเรือกันเป็นร้อยๆลำนะครับที่ ที่ใช้ในระบบ เอ็น จี วี ที เอฟ ซี นะครับซึ่งการบรรทุกต่อเที่ยวนะครับไปสุราษฎร์ไปกลับก็ประหยัดเงินไปหลายแสนบาทนะครับต่อเที่ยวนะครับก็ถือได้ว่า สำหรับ รถดีเซลนั้นนะครับ เอ็น จี วี Development ก็ มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะพัฒนา ในเรื่องราวของ เอ็น จี วี ถือว่า เอ็น จี วี only เลยนะครับ เอ็น จี วี Development ไม่เป็นบริษัทที่ไม่ทำรถเบนซินติด เอ็น จี วี นะครับจะทำเฉพาะ เอ็น จี วี Diesel เท่านั้นนะครับวงเล็บเลยนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับอย่าได้คิดว่า เรื่องราวต่างๆนั้นจริงหรือไม่นะครับครับก็เรา มาเข้าสู่การพิสูจน์กันได้นะครับ เอ็น จี วี Development นะครับมีรถมากกว่า ห้าสิบ คันนะครับทุกโมเดลนะครับรอให้ท่านมาพิสูจน์นะครับหรือว่าหน่วยงานใดยังไม่แน่ใจนะครับ ก็การมาพิสูจน์ระยะเวลาสั้นก็อาจจะใช้เวลาระยะเวลายาวก็ได้นะครับถ้าท่านเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับการขนส่งนะครับทำเรื่องเข้ามานะครับมายืมรถเราไปบรรทุกของก็ได้นะครับหรือว่าลองเอาไป ขับให้ผู้บริหารลองเทสระบบก็ได้นะครับว่า หลังจากที่ท่านใช้ในระบบนี้แล้วจะได้รับความประหยัดอย่างไรนะครับโลจิสติกนะครับในขนาดกลางของประเทศเรานั้นนะครับก็ใช้น้ำมันเดือนละ เป็นล้านลิตรนะครับเช่นหนึ่งล้านลิตรนะครับถ้านับเป็นตังค์แล้วนั่นหมายความว่าสามสิบล้านบาทต่อเดือนนะครับ เอ็น จี วี Development นะครับก็กล้าพิสูจน์นะครับ กับท่านใดก็ได้นะครับบริษัทใดก็ได้นะครับ สามสิบล้านนะครับการันตีนะครับเหลือสิบห้าล้านบาท สนใจไหมล่ะครับ เรามีพิสูจน์ให้กับท่านนะครับ อย่าไปมองลบนะครับเพราะว่ามันเป็นการสร้างประเทศสร้างชาตินะครับ เป็นมิตรต่อโลกเป็นมิตรต่อครอบครัว ทุกครอบครัวนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ